ไทยจำกัด องค์กรกลุ่มสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้
นอกจากแฟนฟุตบอลชาวไทยที่ส่งเสียงเมื่อกี้แล้ว แฟนพม่า แฟนเมียนมาก็มีเมงกะลาบา มีไหมเมงกะลาบาไม่มีนะครับ เอาละถ้าอย่างนั้นเราจะได้เชียร์ไทยให้เต็มที่ ซีเกมก็ได้แชมป์มาหลายสมัยนะครับ แชมป์ครั้งล่าสุดของทีมไทย เกิดขึ้นที่ไหนเป็นซีเกมครั้งที่เท่าไหร่ครับ เชิญเลยครับ อ่าเชิญเลยครับ
ยี่สิบเจ็ด ที่เนปิดอว์
ที่เนปิดอร์ประเทศอะไรครับ
พม่า
พูดภาษาพม่าได้ไหมครับ หน้าคล้ายมากเลยอ่ะ ไปซื้อเสื้อทีมชาติไทยข้างหน้านี่มาใส่หรือเปล่า อ้าวเชิญครับเชิญเชิญเชิญรับเสื้อนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ขอสามคำให้ทีมชาติไทยค่ะ
สะใจเหงียน
คุณเยี่ยมมาก
ที่สุดเลย
สุดยอดมาก มันโคตร
เทพประกันชีวิต บริษัทดีคอเจนจำกัด ผลิตภัณฑ์โรซ่า รถจักรยานยนต์ฮอนด้ามูฟ
Football Tactical.